วันนี้กกตนะครับโดยคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกตด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งบอกนะครับว่า คณะกรรมการสืบสวนสอบสวนของกกตมีมติเป็นเอกฉันท์ แจ้งข้อกล่าวหาคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกับพวกรวมเก้าคน กรณีทัวร์นกขมิ้น กรณีใช้ทรัพยากรของรัฐไปเดินสายตรวจราชการในภาคเหนือกับภาคอีสานช่วงธันวาคมปีห้าหกและมกราคมปีห้าเจ็ด ในข้อกล่าวหาซึ่งมีการสรุปว่ามีการสั่งการให้ข้าราชการกะเกณฑ์ประชาชนออกมาต้อนรับ ขึ้นป้ายสนับสนุนรวมทั้งมอบเงินช่วยเหลือนายตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุประทะกับผู้ชุมนุมคปทหน้าศูนย์กีฬาเยาวชนยุ่งกรุงเทพมหานครหรือสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคมปี ห้าหก เพื่อให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบและประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งช่วงที่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ปี ห้าเจ็ด มีพื้นที่ที่เกิดเหตุใน สิบเอ็ด จังหวัดที่ไปเดินสายทัวร์เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนั้น อดีตนายกรัฐมนตรีจะอ้างว่าเพื่อต้องการไม่ให้เกิดปัญหาการเผชิญหน้ากันในกรุงเทพมหานครที่มีการชุมนุม โดย สิบเอ็ด จังหวัดนี้ประกอบด้วยเชียงใหม่ ลำปาง เพชรบูรณ์ ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ กาฬสินธุ์ เลย ยโสธร ระยอง และกรุงเทพมหานคร เข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งแปดหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา ห้าสิบเจ็ด และมาตรา หนึ่งสามเจ็ด ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสว ข้อนี้ถ้าในที่สุดเดินหน้าต่อไปจนถึงที่สุดนั้น โทษตามกฎหมายเนี่ยมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี และปรับไม่เกิน สองหมื่น ถึง สองแสน บาท แล้วยังสามารถให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง มีกำหนด สิบ ปี ถ้ามีกรรมการบริหารพรรคเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องมีโทษถึงขั้นยุบพรรคการเมืองได้ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรบอกนะครับว่าขั้นตอนต่อจากนี้ คณะกรรมการสืบสวนของกกตจะเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งเก้าคนมาแก้ข้อกล่าวหาแสดงหลักฐานโต้แย้ง ก่อนจะสรุปความเห็นและเสนอกกตใหญ่เพื่อวินิจฉัยต่อไป คาดว่าจะเสร็จภายในสองเดือนจากนี้ไป บุคคลที่เกี่ยวข้องนอกจากคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ยังมีคุณปลอดประสบสุรสวดี คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ คุณสันติพร้อมพัฒน์คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์คุณธนุศักดิ์เล็กอุทัย คุณวิสารเตระธีรวัฒน์และพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว กรณีพลตำรวจเอกอดุลซึ่งขณะนั้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าคสชฝ่ายกิจการพิเศษเนี่ยนะครับ กรณีพลตำรวจเอกอดุลนั้นกกตระบุนะครับว่าได้มอบเงินของคุณยิ่งลักษณ์ให้กับญาตินายตำรวจที่เสียชีวิตที่วัดตรีทศเทพ
ค่ะ
ส่วนกรณีคุณจารุพงศ์กับคุณปลอดประสบ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย คุณจารุพงศ์คือหัวหน้าพรรคคุณปลอดประสบคือรองหัวหน้าพรรค ถ้าพบว่าผิดจริง ก็จะเข้าข่ายกระทำความผิดตามกฎหมายพรรคการเมือง ที่ระบุว่า เมื่อพรรคการเมืองกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งหรือระเบียบประกาศของกกต มีผลทำให้การเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม อาจจะมีการเสนอศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ